สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบอยขายรถอีกคันคนเตือนเม้นสุภาพเศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอย่ามาเสียเงินก่อนหน้านี้เพิ่งประกาศขายไปคันนึงแล้วบอยพิษณุล่าสุดโพสต์ภาพรถของตนเองพร้อมประกาศขายรถอีกคันว่าหาเนื้อคู่ครับรถผมเองใช้มือเดียวเวลไฟ CG Edition 2015 ตัวท็อปวิ่ง 120,000 กิโลเมตรไม่เคยทำสีไม่เคยชนยางใหม่เพิ่งทำประกันชั้นหนึ่งขาย 2.29 ล้านครับรุ่นนี้ดีไม่จุกจิกครับใครหาอยู่รับไปใช้ต่อได้เลยครับสนใจ inbox มาได้ครับรถครอบครัวโดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แซวอาทิทำไมไม่ใช้สองมืออะใช้มือเดียวเมื่อยแย่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขายไปซื้ออะไรลุงคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า 20,000 ถ้วนผ่อน 70 งวดได้ไหมคะโดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์สนใจอยากซื้อด้วยอาทิขายไปหรือยังคะอยากทราบรายละเอียดค่ะขณะที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์เตือนบางคนที่คอมเมนต์ไม่สุภาพด้วยว่าคอมเมนต์อย่างสุภาพกันด้วยนะครับรถเขาครับด้วยความหวังดีครับเศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอย่ามาเสียเงินให้ศาลเลยครับด้วยความปรารถนาดีครับคุณบอยซึ่งหนุ่มบอยก็เข้ามาคอมเมนต์ปรบมือให้รัวๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ